บริษัท พี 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 Green Complex จำกัด หรือ PPPGC เรามีวิสัยทัศน์เพื่อการเป็นพันธมิตรอันดับหนึ่งในธุรกิจปั๊มน้ำมันครบวงจรของประเทศไทยอย่างยั่งยืน ด้วยกระบวนการผลิตที่ทันสมัยภายใต้แนวคิด Zero Waste ที่สามารถนำสิ่งเหลือใช้กลับมาใช้ประโยชน์ได้ทั้งหมด เพื่อบริหารต้นทุนให้มีประสิทธิภาพสูงสุด และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ด้วยเหตุนี้เราจึงมุ่งเสริมศักยภาพและสร้างกระบวนการผลิตที่มีประสิทธิภาพ ภายใต้การดำเนินงานของโครงการปาล์มคอมเพล็กซ์ศูนย์รวมอุตสาหกรรมน้ำมันปาล์มครบวงจรแห่งแรกของประเทศไทย ตั้งอยู่บนเนื้อที่กว่า หนึ่งพัน ไร่ ในอำเภอบางสะพานน้อยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เพื่อรองรับการเจริญเติบโต และการเตรียมเข้าจดทะเบียนเป็นบริษัทในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย เราจำเป็นต้องยกระดับความทันสมัยของธุรกิจ บูรณาการข้อมูล และกระบวนการทำงานให้สอดคล้องกับมาตรฐานสากล
เทคโนโลยีดิจิทัลถือเป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญ ที่จะทำให้วิสัยทัศน์ของบริษัทเนี่ยบรรลุเป้าหมายตามที่วางไว้ เรามุ่ง transform องค์กรด้วยการทำ Digital Transformation อย่างจริงจัง โดยนำโซลูชันดิจิทัลหลากหลายรูปแบบมาช่วยขับเคลื่อนองค์กร และยกระดับการผลิต โดยหนึ่งในก้าวสำคัญคือการนำโซลูชัน อี อาร์ พี ระดับโลก อย่าง SAP เอส โฟร์ HANA และโครงสร้างพื้นฐานบนระบบคลาวด์ของ Microsoft Azure มาประยุกต์ใช้งาน เนื่องจากเป็นระบบที่มีความซับซ้อน การจะติดตั้งและนำมาใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ภายในระยะเวลาอันสั้นคงเป็นเรื่องที่ยาก หากไม่มีผู้เชี่ยวชาญที่มีความสามารถและมีประสบการณ์ จากการที่เราได้พันธมิตรด้านเทคโนโลยีและโซลูชันดิจิทัล อย่างบริษัทฟูจิสึประเทศไทย เข้ามาทำงานร่วมกับเราอย่างใกล้ชิด ทุ่มเทให้กับโครงการนี้อย่างเต็มที่ โดยได้จัดหาผู้เชี่ยวชาญมาปฏิบัติงานในพื้นที่โครงการปาล์มคอมเพล็กซ์จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ของเรา ทำให้งานด้านต่างๆสำเร็จลุล่วงในระยะเวลาที่กำหนดไว้ ระบบ เอส เอ พี เข้ามาเชื่อมโยงข้อมูลในส่วนงานต่างๆ ถึงกันอย่างเป็นระบบ ทำให้เราได้ข้อมูลที่ถูกต้องแม่นยำ เป็นปัจจุบันและทันสมัยอยู่เสมอ ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการดำเนินงานและการผลิตของโรงงานทั้ง หก แห่ง ในโครงการปาล์มคอมเพล็กซ์แห่งนี้ ครอบคลุมทั้งการจัดการวัตถุดิบ การจัดการคุณภาพ การวางแผนการผลิต การบำรุงรักษา ระบบบัญชีและการเงิน ไปจนถึงการขายและการกระจายสินค้า
ฟูจิสึเข้ามาช่วยเราตั้งแต่การศึกษา การดำเนินงานและรูปแบบของธุรกิจของบริษัท ให้คำปรึกษาออกแบบจัดหาโซลูชันที่เหมาะสมคุ้มค่ากับการลงทุน และดำเนินงานการติดตั้งจนสามารถทำงานได้อย่างสมบูรณ์แบบ ภายในระยะเวลาเพียง หก เดือนเท่านั้น โครงการวางระบบ SAP เอส โฟร์ HANA ถือเป็นการลงทุนด้านเทคโนโลยีดิจิทัลที่สำคัญของเรา เนื่องจากเป็นระบบขนาดใหญ่มีความซับซ้อนมากและใช้เงินลงทุนสูง การได้ผู้ช่วยอย่างฟูจิตสึทำให้โครงการนี้เสร็จตามกำหนดและอยู่ในงบประมาณที่วางไว้ ประสิทธิภาพที่เราได้รับถือเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าและสร้างโอกาสใหม่ทางธุรกิจให้เราอีกมากมาย ช่วยสนับสนุนเป้าหมายการสร้างรายได้ที่เพิ่มขึ้นและรองรับการเตรียมตัวเป็นบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยของเราได้เป็นอย่างดี
สิ่งเหล่านี้ถือเป็นก้าวสำคัญในการ transform สู่อุตสาหกรรมปาล์มน้ำมันยุคดิจิตอลที่ไม่เพียงเพิ่มมูลค่าเสริมศักยภาพการแข่งขัน และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม แต่ยังช่วยสร้างความยั่งยืนให้อุตสาหกรรมปาล์มน้ำมันของประเทศไทยไปพร้อมๆกัน